มาบอกดวงเช้าวันอาทิตย์ค่ะ วันที่1ถึง5สิงหาคม 2566 หรือว่า 2023 5 วันนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นกับชาววันอาทิตย์ เป็นการพยากรณ์ดวงชะตา โดยรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัว อาจจะตรงสำหรับบางคนเท่านั้นนะคะ ชาววันอาทิตย์วันที่1ค่ะ คุณได้ไพ่เดอะสตาร์ ความหวัง สิ่งที่รอคอยเป็นไปตามที่คุณหวังไว้ การขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุณได้รับผลสำเร็จ ตามที่ปรารถนานะคะ วันนี้ เป็นวันที่ชาววันอาทิตย์มีความสุขสมหวัง แล้วก็สบายใจ ได้รับข่าวดี มาถึงวันที่2สิงหาคม คุณได้ไพ่ Temperance การปรับ เพื่อให้เกิดความสมดุล ไม่ว่าจะเป็นการงาน การเงิน ความรัก หรือว่าการใช้ชีวิตต่างๆ วันนี้คุณ ใช้การ ปรับตัว ใจเขาใจเรา ยอมรับฟังความคิดเห็นทั้งสองฝ่าย เพื่อทุกอย่างจะเป็นไปได้ด้วยดี ถ้วยจะหมายถึงความรัก ความพึงพอใจ คนสองคนมาอยู่ด้วยกัน ถ้าชีวิตคู่ ก็ต้องมีการปรับ ความรู้สึก ปรับทัศนคติ เพื่อจะอยู่ด้วยกันต่อไปนะคะ ส่วนคนโสดก็ดูดูกันไป ถ้าใช่ก็ถึงจะเลือกเป็นแฟน การเจรจาตกลงต่างๆในวันนี้เป็นไปได้ด้วยดีนะคะ ถึงวันที่3ค่ะ ชาววันอาทิตย์ คุณได้ไพ่9เหรียญ วันนี้การเงินของชาววันอาทิตย์ อู้ฟู่และก็มั่นคงนะคะ ใครที่ทำงานอยู่กับบ้าน จะได้รับผลดีมากค่ะ วันนี้ ทำธุรกิจออนไลน์ หรือทำมาค้าขาย หรือทำ ธุรกิจเกี่ยวกับบ้าน งานตกแต่งบ้าน บ้านจัดสรร ของตกแต่งภายในบ้านอย่างนี้ ก็ จะได้รับผลดี พืชพันธุ์ธัญญาหาร พวกไม้ประดับต่างๆ วันนี้เรียกว่าดีนะคะ โดยภาพรวมเหรียญคือธาตุดิน บอกถึงความมั่นคงมั่งคั่ง ชาววันอาทิตย์วันนี้การเงิน ไม่ติดขัดนะคะ สบายใจหายห่วง ถึงวันที่ 4 ค่ะ ชาววันอาทิตย์คุณได้ไพ่7ถ้วย ด้านความรักคนโสด ก็อยู่ในช่วงเลือกนะคะ คุณสามารถเลือกได้ เรียกว่าเราน่ะ มีหลายอย่างที่คุณเป็นคนที่รู้คุณค่าของตัวเอง รู้ว่าเรามีดีอะไร การจะมีใครสักคนต้องเลือกให้ถูกใจคุณอย่างนี้นะคะ ตอนนี้ คุณเป็นฝ่ายเลือก ถ้าใช่ ถ้าถูกใจ คุณถึงจะคบเป็นแฟน ก็เรียกว่า มีความเชื่อมั่นในตัวเองพอสมควรเรื่องความรัก ส่วนคนมีคู่ครองเรือน ชีวิตคู่ช่วงนี้ราบรื่นค่ะ คิดอะไร ทำอะไรก็ปรึกษาหารือกัน กำลังมองหาสิ่งที่ถูกใจ ชอบเหมือนกันไหม เธอกับฉัน เรียกว่าชีวิตคู่อยู่ในช่วง เป็นไปด้วยดี ไม่มีปัญหาอุปสรรคนะคะ ชาววันอาทิตย์ มาถึงวันที่ 5 ค่ะ ชาววันอาทิตย์ คุณได้ไพ่6ถ้วย ความทรงจำเดิมๆเกี่ยวกับอดีต จะเป็นเพื่อนเก่า คนรักเก่า หรือว่าญาติพี่น้อง มีบางอย่างทำให้คุณหวนคิดไปถึงอดีต สิ่งที่ผ่านมาแล้วนะคะ แต่เป็นความรู้สึกที่ดี นึกถึงสิ่งดีๆอย่างนี้ค่ะ บางคนก็ พบรักต่างวัยนะคะ ในคนโสด อาจจะพบคนที่ อายุน้อยกว่าคุณมากๆอย่างนี้ ความรักเป็นไปได้ด้วยดีค่ะ ส่วนคนมีคู่ครองเรือน ความรักก็ ยังดีอยู่ ไม่มีปัญหาอุปสรรคใดๆนะคะ พลังงานโดยรวมของชาววันอาทิตย์ ใน 5 วันนี้ แม่หมอนำมาบอกเพื่อเป็นกำลังใจค่ะ ในแต่ละวัน ก็มี วันที่เรามีความสุข มีวันไม่สบายใจ มีวันเศร้าใจ ก็เป็นเรื่องปกติธรรมดา เดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะคะ แม่หมอขอขอบคุณผู้เข้ามารับชมรับฟังคลิป ขอบคุณผู้เข้ามาใหม่ ขอบคุณทุกกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ติชม ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ